พระจักรพรรดิองค์ใหม่แห่งกุสานมีแผนที่จะโค่นล้มเหยี่ยวแห่งแสงและในขณะเดียวกันสาวกของเหยี่ยวแห่งแสงก็บุกมายังที่ประเทศของกุสานซะแล้ว สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับเราอยู่กับการ์ตูนเรื่อง Berserk ตอนที่ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตอนใหม่ล่าสุดเลยครับเริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ครับมีช้างหลายต่อหลายตัวเนี่ยร้องแป้นแป้นแป้นนะผม การที่ช้างตัวใหญ่เหล่านี้ร้องแป้นแป้นเสียงดังขึ้นมาเนี่ยทำให้ทั้งอิซิโดแล้วก็พักนั้นตกใจกันไปตามๆกันเลยล่ะครับโดยทางด้านอิซิโดเนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้ยนี่มันอะไรกันครับเนี่ยสัตว์ตัวใหญ่เบลเลอร์บาล่านะแล้วอิซิโดเนี่ยก็มีการหันมาบ่นกับลิเคิร์ดด้วยครับว่ามันมีสัตว์ปีศาจพวกนี้เนี่ยเดินไปเดินมานะท่าทางอันตรายมากเลยครับแต่ลิเคิร์ดก็บอกครับว่าสัตว์พวกนี้เนี่ยเรียกว่าช้างนะมันเป็นสัตว์ที่มีความเชื่องแต่ก็แข็งแกร่งนะเป็นสัตว์ที่ไว้ใจได้นะสบายใจได้เลยเพราะถ้าเกิดว่าไม่มีใครสั่งให้ช้างไปทำลายผู้คนอะไรแบบนี้เนี่ยช้างมันไม่ทำร้ายใครด้วยตัวมันเองอยู่แล้วนะลิเคิร์ดยังบอกให้คนที่เดินทางมาใหม่นะครับลองสังเกตไปที่รอบๆดูครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็จะเห็นสภาพแวดล้อมสภาพเมืองของชาวกุสานครับลิเคิร์ดก็บอกครับว่าสามัญสำนึกของพวกเราที่เคยอาศัยอยู่ที่โลกภายนอกเนี่ยมันอาจใช้ไม่ได้กับที่นี่นะเพราะว่าพวกชาวกุสานเนี่ยอาศัยอยู่ในโลกที่แตกต่างไปจากที่พวกเราเคยอยู่อย่างสิ้นเชิงเลยพวกชาวกุสานนั้นอาจมีสีผิวที่แตกต่างกับเรามีภาษาที่แตกต่างกับเราแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามทีนะพวกเขาเนี่ยก็ยังคงมีหัวใจยังคงเป็นมนุษย์และก็ยังสามารถเป็นสหายกับพวกเราได้ในระหว่างที่พูดคุยกันอยู่ครับทางด้านโมเดอร์แม่มดสาวเนี่ยก็มีการหันมาพูดคุยกับจอมเวทคนอื่นนะครับเธอบอกว่าเธอเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกถึงพลังงานวิญญาณอะไรเลยนะอ่ะมันก็ต้องตามนั้นอยู่แล้วครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนกับเกาะพูดที่พวกนักเวทเคยอาศัยอยู่มาเมื่อก่อนหน้านี้นะแล้วตอนนี้เกตฟลินก็มีการพูดขึ้นมาครับว่าพวกเราเป็นคนนอกสำหรับพวกชาวกุสานแต่ตอนนี้พวกเราเนี่ยก็ได้รับอนุญาตให้เข้ามาอยู่อาศัยในดินแดนแห่งนี้ได้แต่ยังไงก็ตามนะพวกเราเนี่ยยังถือว่าเป็นผู้ที่ฝักใฝ่ในศาสตร์แห่งเวทมนต์ห้ามลืมเด็ดขาดว่าเกาะเอลนั้นยังคงมีชีวิตอยู่และยังมีลมหายใจอยู่ในจิตใจของพวกเราทุกคนแหมพอพูดแบบนี้ครับก็เรียกว่ามีแม่มดบางคนเนี่ยรู้สึกว่าแหมยังมีหน้าตาแบบเศร้าๆนะผมที่เกาะพูดเนี่ย <laughs> มันหายไปจากโลกแห่งความเป็นจริงแล้วนะตอนนี้ครับพวกเรานักเวทก็มีการพูดคุยกับลิกเคิร์ดครับบอกว่าพวกเขาเนี่ยต้องขอขอบคุณลิกเคิร์ดมากเลยนะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยได้สูญเสียบ้านที่อยู่ของพวกเขาไป แต่ลิเคิร์ดเนี่ยก็ทำให้พวกเขาเนี่ยได้ที่อยู่อาศัยแบบนี้ครับแต่ลิเคิร์ดก็บอกว่าโอ้ยไม่ต้องไปคิดมากแล้วนะตัวลิเคิร์ดเองเนี่ยแทบจะไม่ทำอะไรเลยครับพวกนักเวทก็บอกต่อไปครับว่าพวกเขานั้นเนี่ยมีชีวิตอยู่ในฐานะนักเวทอาศัยอยู่ในดินแดนอันแสนไกลตัดขาดจากโลกภายนอกกันมาสักพักหนึ่งแล้วอะนะถ้าไม่ได้มีลิเคิร์ดให้การช่วยเหลือนะพวกเขาเนี่ยคงไม่สามารถมาถึงที่นี่ได้หรอกนะในระหว่างที่พูดคุยกันอยู่ครับทางด้านมอเดอร์แม่มดสาวเนี่ยดูว่าจะขี้เกียจฟังการสนทนาอะไรแบบนี้นะเออเธอก็บอกว่านี่จะพูดกันอีกนานไหมเนี่ยนะและแล้วครับเธอก็ขี่ไม้กวาดแล้วก็บินไปที่อื่นซะเลยนะทางด้านฟาเนเซ่ครับหันมาคุยกับเซอร์ปิโก้ครับโดยเธอบอกว่าเธอเนี่ยเป็นห่วงอาจารย์ของเธอนะก็หมายถึงซีเก้นั่นแหละครับเธอเนี่ยจะไปดูอาการของซีเก้ซะหน่อยครับแล้วก็ขอให้เซอร์ปิโก้เนี่ยช่วยไปเป็นเพื่อนกับเธอหน่อยนะซึ่งก็โอเคตามนั้นนะผมทั้งเซอร์ปิโก้หรืออิซิโดอะไรพวกนี้ครับก็จะไปกับฟาเนเซ่ด้วยนะเซอร์ปิโก้ก็เลยหันมาพูดคุยกับลิเคิร์ดครับแล้วก็ฝากฝังให้ลิเคิร์ดเนี่ยช่วยดูแลท่านแมกนิฟิโก้ด้วยก็แล้วกันนะภาพตัดมาที่ทางด้านซีรัสครับซีรัสก็กำลังคิดเกี่ยวกับเรื่องที่จะต้องมีการปะทะต่อสู้กับเหยี่ยวครับโดยตอนนี้ทั้งซีรัสและลิเคิร์ดเนี่ยก็รู้สึกว่าในระยะเวลาอันใกล้นี้เนี่ยจะต้องต่อสู้กับเหยี่ยวแห่งแสงแล้วครับแต่ว่าเอ๊ะมันจะเร็วเกินไปหรือเปล่าครับตอนนี้เนี่ยการต่อสู้ก็ใกล้ปะทุขึ้นมาแล้วครับทุกคนต่างตกอยู่ในกระแสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เรียกได้ว่าการที่จะปะทะต่อสู้กับเหยี่ยวเนี่ยมันคงไม่สามารถเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงได้แล้วล่ะนะพอเดินมาถึงจุดหนึ่งครับลิเคิร์ดก็แหงนมองขึ้นไปบนปราสาทครับแล้วเขาก็นึกถึงกัดขึ้นมาครับก็เรียกว่ากัดน่าจะถูกจับขังอยู่ข้างบนละมั้งนะผมไม่แน่ใจนะแล้วครับตอนนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีกลุ่มคนมากมายครับผมกำลังตั้งแถวรอครับผมเหมือนกับรอบุคคลสำคัญนะทางด้านศิรัตก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยกุสานเนี่ยมีจักรพรรดิองค์ใหม่แล้วครับและตอนนี้เนี่ยผู้คนเหล่านี้ก็กำลังรอต้อนรับขบวนพาเหรดของพระจักรพรรดิองค์ใหม่แห่งกุสานนั่นแหละครับแล้วพระจักรพรรดิองค์ใหม่ของกุสานเนี่ยก็ยังเป็นประธานของคุรุไตในปัจจุบันนี้อีกด้วยครับโรเดลิกก็เลยถามครับว่าไอ้คุรุไตที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรนะผมทำไมไม่รู้จักมาก่อนเลยครับศิรัตก็บอกว่าเออไม่รู้จักก็ไม่แปลกหรอกครับเพราะว่ามันเป็นชื่อของการประชุมสุดยอดมันเป็นการประชุมสูงสุดที่ถูกเก็บไว้เป็นความลับภายในจักรวรรดิกุสานกุสานเนี่ยเป็นประเทศที่มีหลายเชื้อชาติเป็นประเทศที่มีความใหญ่โตมากหัวหน้ากลุ่มหัวหน้าชนเผ่าต่างๆเนี่ยจะมาทำการประชุมกันเพื่อตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องนโยบายในการบริหารประเทศตามมุมมองตามความคิดเห็นของแต่ละคนซึ่งตอนนี้ครับเราก็จะเห็นหน้าตาของพระจักรพรรดิองค์ใหม่ด้วยครับก็เรียกว่าดูแล้วไม่ได้มีความโหดเหี้ยมเท่ากับจักรพรรดิองค์ก่อนหน้านี้นะ จักรพรรดิองค์ก่อนหน้านี้อันนั้นก็เดือดเกินนะ มีการพูดต่อไปครับว่าการประชุมสุดยอดที่ว่าเนี่ยมันเป็นการประชุมสุดยอดเพื่อที่จะเตรียมพร้อมสำหรับการทำสงครามใช่ไหมครับ ซึ่งก็คือใช่ตามนั้นเลยครับศิลัสบอกครับว่าพระจักรพรรดิองค์ก่อนอย่างกานิกาเนี่ยพ่ายแพ้เพราะว่าตัวเขานั้นละเลยต่อครุไตการปกครองของกานิกานั้นปกครองแบบเผด็จการ และดังนั้นเนี่ยทำให้พระจักรพรรดิองค์ใหม่เนี่ยไม่อยากจะทำผิดพลาดซ้ำรอยแบบจักรพรรดิองค์เดิมนั่นเองนะโรเดริกถามต่อไปครับว่าตอนนี้เนี่ยมันมีสิ่งที่เขายังรู้สึกคาใจอยู่ครับโรเดริกก็ถามกับซีรัสต่อไปครับว่าชาวกูสานเนี่ยเพิ่งจะสูญเสียจักรพรรดิที่สุดแสนจะยิ่งใหญ่ไปไม่ใช่เหรอแถมสถานการณ์ณตอนนี้เนี่ยยังต้องเผชิญกับภัยพิบัติที่โลกแห่งความเป็นจริงทับซ้อนกับโลกแห่งวิญญาณอีกด้วยแต่กลับกลายเป็นว่าสิ่งที่โรเดริกเห็นในตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าที่เมืองกูสานแห่งนี้เนี่ยก็ยังมีดินแดนมีทหารมีกฎหมายมีผู้คนที่ดูแล้วมีความสงบสุขดีกันเสียเหลือเกินนะทำไมชาวกุสานเนี่ยถึงมีความมั่นคงแข็งแกร่งกันได้ถึงเพียงนี้ล่ะ ซีรัสก็อธิบายครับว่าตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้วครับพวกคนเหล่านี้เนี่ยมีชีวิตอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายท่ามกลางความขัดแย้งและความเกลียดชังพวกคนเหล่านี้นั้นเดินอยู่บนประวัติศาสตร์ที่ทำสงครามมาอย่างเข้มข้นทำให้สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเอาเข้าจริงแล้วมันก็มีความแตกต่างกันแค่จำนวนศพที่กองรวมกันก็แค่นั้นเองมันเลยทำให้ไม่มีใครในหมู่กุศลนะครับคิดที่จะไปคุกเข่าหรือว่ายอมซีโรล่าต่อพวกปีศาจกินคนสุดแสนจะชั่วร้ายเหล่านั้นง่ายๆหรอกนะทางด้านโรเดริกเองก็รู้สึกว่าสิ่งที่ซีรัสพูดมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องเลยครับเพราะว่าชาวกุศานั้นเนี่ยนับว่าเป็นศัตรูที่น่าเกรงขามสำหรับโลกใบนี้มาอย่างช้านานแล้วครับและโรเดริกเองก็เรียกว่ามองไปรอบๆครับเห็นคนที่ดูหน้าตาเคร่งขรึมแววตาแข็งกร้าวนะครับผม โรเดริกรู้ครับว่าคนเหล่านี้เนี่ยมีประสบการณ์ในการต่อสู้อย่างโชกโชนครับแล้วโรเดริกเองที่อยู่ท่ามกลางข้าศึกพวกนี้เนี่ยเออทำให้ตัวโรเดริกเนี่ยรู้สึกแบบหืมสั่นสะท้านขึ้นมาเหมือนกันนะแล้วตอนนี้คนระดับผู้นำเนี่ยก็มานั่งล้อมวงกันที่โต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพระจักรพรรดิองค์ใหม่ก็พูดกับซีรัสก่อนเลยครับว่าเอาลาซีรัสตอนนี้เนี่ยพวกเราควรจะทำยังไงกันดีเจ้าเนี่ยเป็นคนเดียวที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่โลกภายนอกทางด้านฟากฝั่งตะวันตกและเจ้าเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นราชวงศ์คนหนึ่งเหมือนกันเจ้าเองเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะออกความคิดเห็นนะข้าเองเนี่ยก็ไม่ได้มีความคิดที่อยากจะกดดันอะไรเจ้าหรอกข้าเองเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอที่จะได้ยินความคิดเห็นจากเจ้าเกี่ยวกับวิธีที่จะโค่นล้มเหยี่ยวแห่งแสงให้ได้พระจักรพรรดิบอกต่อไปครับว่าชาวกุศลที่มารวมตัวกันณที่แห่งนี้เนี่ยตัวเขาเองก็หวังว่าจะเป็นโอกาสอันดีงามที่จะสร้างความรุ่งโรจน์ให้กับชาวกุศลทุกคนเพราะฉะนั้นเอาละเรามาเริ่มการประชุมคุรุไตกันเลยดีกว่าตัดมาที่ทางด้านไดบาครับไดบาก็อยู่ในห้องประชุมด้วยนะครับไดบาก็มีการกระซิบบอกกับซีรัสนะครับว่านี่นายน้อยตัวข้าเองเนี่ยก็พอที่จะรู้สึกได้ว่าการประชุมคุรุไตครั้งนี้เนี่ยเออมันคงไม่ได้จบลงอย่างงดงามมันคงไม่ได้จบลงอย่างมีมิตรภาพอะไรสักเท่าไหร่หรอกนะ แต่ซิรัสเองก็บอกว่าเขาเองก็ไม่ได้กลัวหรือว่าไม่ได้แคร์อะไรสักเท่าไหร่อยู่แล้วครับเออถ้ามีปัญหาอะไรก็ว่าไปก็ค่อยแก้ปัญหากันอีกทีนะและแล้วก็มีชายคนหนึ่งยกมือขึ้นขอพูดครับเขาบอกกับพระจักรพรรดิครับว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยพระจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่องค์ใหม่ตัวผมเนี่ยมีอะไรที่อยากจะขอพูดสักหน่อยถ้าเกิดว่าท่านไม่รังเกียจพระจักรพรรดิก็บอกว่าอ๋อหัวหน้าเผ่าทางเหนืออย่างนั้นเหรอโอเคโอเคอยากพูดอะไรก็พูดเลยนะข้าอนุญาตนะและผู้นำเผ่าทางเหนือเนี่ยครับก็บอกครับว่าถ้ามองย้อนกลับไปในสมัยพระจักรพรรดิองค์ก่อนเนี่ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้เลยล่ะที่เหล่าบรรดาหัวหน้าเผ่าของทุกเผ่าเนี่ยจะมารวมตัวกันในสถานที่แห่งนี้นี่เนี่ยถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญของครุไตเลยก็ว่าได้เขาก็บอกต่อไปครับว่าตอนนี้เนี่ยเขารู้สึกว่ามันมีกลุ่มคนบางกลุ่มนะที่กำลังซ่องสุมกำลังในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้แล้วเขาก็มีการเหล่ไปหาศิรัตด้วยครับพร้อมกับบอกว่านี่นายไม่คิดอย่างนั้นบ้างเหรอฮะนายน้อยแห่งกลุ่มบาคิลากะเรียกได้ว่าวางยาใส่ศิรัตซะแล้วนะเหมือนกับพูดในเชิงกล่าวหาว่าศิรัตเนี่ยแอบซ่องสุมกำลังอะไรประมาณนั้นครับแต่นั่นแหละครับผมพอพูดไปแบบนี้ครับเราก็จะเห็นว่าคนในที่ประชุมเนี่ยก็เริ่มที่จะมีการซุบซิบนินทากันนะครับว่าเฮ้ยอะไรนะพูดถึงบาคีลากะอย่างนั้นเหรอไอ้พวกนั้นเนี่ยมันเป็นพวกนักฆ่านี่นามันฆ่าคนเป็นอาชีพมันคือฆาตกรพวกมันอยู่ที่นี่ด้วยอย่างนั้นเหรอต้องรีบกำจัดพวกมันเดี๋ยวนี้ก่อนที่เหตุการณ์จะลุกลามบานปลายไปกันใหญ่ครับก็มีชายคนหนึ่งลุกขึ้นมาพร้อมกับบอกว่าเอาล่ะเราบรรดาหัวหน้าทั้งหลายนะอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจอะไรไปหน่อยเลยสิฉันขอถามทุกคนหน่อยนะพวกเราเนี่ยมารวมตัวกันที่นี่เพื่ออะไรอย่างนั้นเหรอเพื่อที่จะมาโต้เถียงกันในเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้อย่างนั้นหรือไงไม่ใช่ซะหน่อยใช่ไหมล่ะพวกเรามารวมตัวกันเพื่อตัดสินใจถึงเรื่องอนาคตของกูสารต่างหากการกล่าวโทษการโต้แย้งกันที่ไร้ประโยชน์แบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เป็นอุปสรรคต่อการประชุมกันครั้งนี้นะใช่ไหมล่ะคุณไม่คิดอย่างนั้นบ้างเหรอท่านหัวหน้าเผ่าทางเหนือแล้วพระจักรพรรดิองค์ใหม่ที่นั่งฟังมาครู่หนึ่งเนี่ยครับเขาก็บอกว่าโอเคตามนั้นแล้วกันนะคำพูดของท่านแม่ทัพเนี่ยก็นับว่าสมเหตุสมผลดีอยู่นะใช่แล้วล่ะพวกเราเองเนี่ยก็เคยแตกแยกกันมาตลอดแต่ตอนนี้เนี่ยมันถึงเวลาแล้วที่พวกเราเนี่ยต้องสามัคคีกันเพื่อที่จะทำการโค่นล้มเหล่าปีศาจแห่งโลกมายารวมไปถึงกำจัดเหยี่ยวแห่งแสงด้วยท่านหัวหน้าเผ่าทางเหนือได้โปรดลายอย่าเพิ่งแสดงความคิดเห็นใดๆที่ทำให้การสนทนาและการประชุมครั้งนี้เนี่ยมันเกิดความล่าช้าออกไปเลยนะส่วนพวกชาวบาคีลากาพวกเจ้าเองเนี่ยก็สามารถที่จะอยู่ที่นี่ต่อไปได้ไม่จำเป็นต้องออกไปไหนหรอกพระจักรพรรดิบอกต่อไปครับว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับที่ณตอนนี้เนี่ยศักดิ์ศรีของชาวกูสานั้นถูกทำลายลงด้วยความประมาทของพระจักรพรรดิองค์เดิมครับตอนนี้เนี่ยมีสิ่งเดียวที่เราจะทำได้เลยก็คือ ต้องต่อสู้และเผชิญหน้ากับพวกปีศาจและอสูรเราต้องทำการรวมพลังทางทหารของพวกเราเข้าต่อสู้กับพวกมันแล้วก็อย่างที่ข้ากล่าวไปตั้งแต่ตอนแรกนั่นแหละพวกเราเองเนี่ยเป็นคนภายนอกกันมาสักพักหนึ่งแล้วพวกเราเนี่ยแทบไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับโลกภายนอกเลยเราตัดขาดจากโลกภายนอกกันมาสักพักแล้วเราจำเป็นต้องมีข้อมูลนะเอาล่ะพ่อมดไดบาเจ้าเนี่ยพอจะรู้ไหมว่าเรื่องราวข้างนอกเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างและพอพ่อมดไดบาพูดออกไปครับก็ปรากฏว่าโอ้โหทำให้คนในที่ประชุมนี่ตื่นตระหนกอะไรกันพอสมควรนะ <laughs> อย่างราชานี่ทำหน้าเหวอเลยครับว่าโอ้โหสิ่งที่พูดมาเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นเหรอเนี่ยและคนในที่ประชุมครับก็ซุบซิบนินทากันใหญ่นะครับว่าเฮ้ยมันเกิดการทำลายล้างที่โลกภายนอกนะมีจักรพรรดิแห่งความน่าสะพรึงกลัวมีเหยี่ยวแห่งแสงมีเมืองแห่งเหยี่ยวมีฟอลโคเนียมีต้นไม้แฝดโลกด้วยคือแบบว่าตื่นตระหนกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโลกภายนอกมากครับในขณะที่ซีรัสเนี่ยก็มีการหันมาเลเลไดบาด้วยครับซีรัสก็รู้สึกว่าไดบาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยรอบคอบครับแถมอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยตัวไดบานั้นก็ปกปิดเรื่องราวบางอย่างครับเช่นไม่ได้บอกเกี่ยวกับเรื่องครรภ์ปีศาจเรื่องสัตว์ปีศาจครับดูเหมือนว่าไดบานั้นเนี่ยจะซ่อนการกระทำอันโหดร้ายและไร้มนุษยธรรมของเขาไม่ให้คนในที่ประชุมแห่งนี้ได้รับรู้นะและตอนนี้ครับซีรัสก็ตัดสินใจทำอะไรบางอย่างครับเขาพุ่งพรวดไปที่ด้านหน้าพระจักรพรรดิครับผมทำเอาพระจักรพรรดินี่ตกใจนิดนึงนะพระจักรพรรดิก็ถามว่าเอ้าจะทำอะไรเล่าหัวหน้าบาคิลากาโผล่มาทำไมเล่าซีรัสก็บอกครับว่าเขามีเรื่องที่อยากจะขอครับเขาอยากจะขอพูดตรงๆและเรียบง่ายว่าเพื่อการปราบเหยี่ยวแห่งแสงแล้วเนี่ยเขาเนี่ยอยากจะขอให้พระจักรพรรดินั้นโปรดเมตตาเขาช่วยประทานยศนายพลให้แก่เขาขอให้เขาเนี่ยมีสิทธิ์ในการสั่งการกองทัพทั้งหมดของกุสานด้วยและตอนนี้เราก็จะเห็นว่าเหล่าทหารที่อารักขาพระจักรพรรดิอยู่เนี่ยเออก็เอาอาวุธมาป้องกันพระจักรพรรดิไปด้วยนะ <laughs> ระแวงไอ้เจ้าศิรัตนี่นะและไอ้ศิรัตคือมึงแหมสถานการณ์ตึงเครียดมึงก็โผล่พุ่งพรวดมาทำให้คนอื่นเขาตกใจกันซะงั้นนะศิรัตบอกต่อไปครับว่าเราเนี่ยจะไม่มีวันพรุ่งนี้อีกเลยนะถ้าพวกเหยี่ยวแห่งแสงมันไม่ล่มสลายไปศิรัตบอกครับว่าตัวพวกเขาเนี่ยมีความเชี่ยวชาญด้านศิลปะการต่อสู้มีความสามารถด้านการทหารแถมยังมีพลังเวทมนต์อีกด้วยความสามารถเหล่านี้เนี่ยสามารถใช้ต่อกรกับพวกกองทัพเหยี่ยวได้แต่แล้วครับผมเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับหัวหน้าเผ่าทางเหนือเนี่ยคัดค้านคำพูดคัดค้านคำขอของศิรัตครับและเขาก็มีการบอกกับพระจักรพรรดินะครับว่าพระจักรพรรดิอย่าปล่อยให้มันหลอกได้นะไอ้คนพวกนี้เนี่ยมันมีพฤติกรรมน่าสงสัยกันมาสักพักแล้วมันตั้งใจที่จะหลอกพวกเราด้วยเล่ห์เหลี่ยมของพวกมันแน่ๆและพระจักรพรรดิท่านเองเนี่ยก็อย่าประมาทอย่าทำตัวเป็นคนอ่อนแอสิหรือว่าท่านเนี่ยคิดจะวางแผนให้ตัวเองเนี่ยเป็นหุ่นเชิดของพวกมันอย่างนั้นเหรอ ซึ่งคำพูดของผู้นำเผ่าทางเหนือนะครับก็เรียกว่าทำให้คนในที่ประชุมบางคนไม่พอใจเหมือนกันครับเพราะว่ามันเป็นคำพูดที่แบบรุนแรงนะเออพูดจาจาบจ้วงดูหมิ่นพระจักรพรรดินะซึ่งในตอนนี้เองครับอยู่ดีๆก็มีเหตุการณ์ surprise motherfucker ครับเราจะเห็นว่าบริเวณด้านหลังของผู้นำเผ่าทางเหนือเนี่ยมันมีอะไรงอกๆออกมาจากหลังก็ไม่รู้นะแล้วผู้นำเผ่าทางเหนือเนี่ยก็มีท่าทีแบบมีความทุกข์ทรมานซะด้วยครับทางด้านไดบาเนี่ยก็รู้สึกถึงความผิดปกติอะไรบางอย่างครับเขารู้สึกได้ถึงพลังงานอันแสนชั่วร้ายครับแล้วไดบาก็ตะโกนออกมาว่าให้รีบออกห่างจากชายคนนั้นเดี๋ยวนี้และแล้วครับหัวหน้าเผ่าทางเหนือครับผมก็ระเบิดตุ้มกลายเป็นโกโก้ครันนะครับผมเออกลายเป็นภาพที่สยดสยองขึ้นมากันซะอย่างนั้นครับภาพตัดมาที่ด้านซีเก้ครับอ่ะตอนนี้ก็มีคนมาเฝ้าดูอาการซีเก้ครับมีฟาเนเซ่มีแม่มดมีเซอร์ปิโก้อะไรแบบนี้ครับซึ่งทางด้านโมเดอร์เองเนี่ยก็น่าจะสัมผัสรับรู้ได้ถึงความผิดปกติบางอย่างจากที่ประชุมเหมือนกันครับเธอก็มีการถามขึ้นมานะครับว่าคนในที่แห่งนี้เนี่ยมีใครรับรู้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่มันผิดปกติไปหรือเปล่าและฟาเนเซ่ครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นแม่มดคนหนึ่งเหมือนกันนะเออก็ดูว่าเธอเนี่ยจะรับรู้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกตินะฟาเนเซ่นั้นก็รีบวิ่งออกไปจากห้องครับแล้วเธอก็พูดในใจครับว่าเธอเนี่ยต้องรีบทำบางอย่างเพื่อให้ตัวเธอเองมีความมั่นใจมีความแน่ใจขึ้นมาครับก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะไปทำอะไรนะและภาพก็ตัดมาที่ด้านกัตบ้างครับเราจะเห็นว่าตราประทับของกัตเนี่ยเออมันมีเลือดซึมๆออกมานะครับผมแล้วเราก็จะเห็นใบหน้าของกัตที่มีความแบบตึงเครียดขึ้นมานะครับผมหน้าตาอยู่ดีๆก็มีความพร้อมบวกพร้อมต่อสู้ขึ้นมากันซะอย่างนั้นครับตัดมาที่การประชุมอีกครั้งหนึ่งครับและแล้วคนที่โผล่ปรากฏตัวขึ้นมาครับผมเป็นสาวกของเหยี่ยวแห่งแสงโผล่ปรากฏตัวขึ้นมานั่นเองครับเจ้านี้ก็ฆ่าคนไปนั่นแหละครับเออมันแฝงตัวมานะเผยเห็นร่างปีศาจที่น่ากลัวน่าสยดสยองครับผู้บุกรุกบุกมายังกุสานแล้วจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมกำลังจะเกิดขึ้นครับและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวในตอนนี้ครับกับ Berserk ตอนที่สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับคือต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยฉากสู้เซอร์อะไรเนี่ยยังไม่มีนะผมแต่ตอนหน้าเนี่ยเออมีโอกาสต่อสู้กันสูงเลยละครับเพราะว่าศัตรูเนี่ยมันโผล่กันมาสักขนาดนี้แล้วนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็ไปรอติดตามกันในตอนหน้าอีกทีนึงครับผมในตอนหน้าก็คือ Berserk ตอนที่สามร้อยเจ็ดสิบแปดครับแต่ก็อีกกี่เดือนจะมาก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อ่ะแต่ไม่เป็นไรถ้าตอนใหม่มาตอนไหนเราก็จะมาทำคลิปแล้วก็อัปเดตกันให้ตอนนั้นอีกทีหนึ่งนะใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้อีกเช่นเคยนะครับแล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับฝากอุดหนุนซื้อหมูเค็มหมูฝอยของเพจเราหน่อยครับโคตรอร่อยนะผมซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะถุงละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทซื้อสามถุงโปรโมชั่นส่งฟรีให้เลยครับผมอร่อยแท้แน่นอนครับผมฝากอุดหนุนด้วยนะครับทุกคน